สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หู เอ ไอ เมาท์หนังสือค่ะ
สวัสดีครับ รายการที่จะชวนคุยเรื่องหนังสือดีๆ ที่จะเปลี่ยนมุมมองและชีวิตของเราให้ดีขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวเลยครับ
วันนี้ขอเปิดด้วยเรื่องที่แบบเอ่อน่าตกใจนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ เรื่องอะไรครับ
คือเพิ่งไปเจอข้อมูลมาค่ะว่าเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเวลาที่เราตื่นอยู่เนี่ย ใจเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันเลย
อ๋อ ใช่เลยครับ
คือมันลอยไปอยู่ที่อื่นตลอดเวลาเลย
ภาวะที่เรียกว่า mind wandering หรือใจลอยนั่นแหละครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ นี่มันโห น่ากลัวมากนะ
ครับ เกือบครึ่งหนึ่งของชีวิตที่เราตื่นอยู่
แปลว่าถ้าเราทำงานวันละ แปด ชั่วโมง จะมี สี่ ชั่วโมงเต็มๆที่แบบ ตัวเรานั่งอยู่ที่โต๊ะอะแต่ใจเราไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วอะ
<laughs> ประมาณนั้นเลยครับ
นี่มันไม่ใช่แค่เสียสมาธิแล้วนะ นี่มันคือการใช้ชีวิตหายไปครึ่งหนึ่งเลย แล้วเราจะเอามันกลับมาได้ยังไงอะคะ
คำถามนั้นเลยครับที่ภารกิจหลักของการคุยกันวันนี้เลย เราจะมาทำภารกิจกู้คืนเวลา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่หายไป ด้วยคู่มือเล่มสำคัญมาก
ก็คือหนังสือเล่มนี้
ๆ ใช่ครับ หนังสือ Peak Mind เป็นนายของสมอง ผลงานของดร Amishi P. Jha ครับ ท่านเป็นนักประสาทวิทยาศาสตร์ตัวจริงเสียงจริงเลย
ต้องให้เครดิตกันก่อนเลยนะคะ หนังสือเล่มนี้แปลไทยโดยคุณไอริสาชั้นศิริ แล้วก็จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์วีเลิรน์ซึ่งต้องบอกว่าแปลได้ดีมากเลยค่ะ อ่านแล้วเหมือนดรอามิชิมานั่งเล่าให้ฟังข้างๆเลย
ที่สำคัญมากไปกว่านั้นคือ งานวิจัยของดรอามิชีเนี่ยเขาไม่ได้ทำกับคนทั่วไปนะ แต่เขาไปทำงานกับกลุ่มคนที่สมาธิคือความเป็นความตายเลย
อย่างเช่นใครบ้างคะ
ทหารหน่วยรบพิเศษ นักกีฬาโอลิมปิก หรือว่าคุณหมอในห้องฉุกเฉิน เขาเลยเข้าใจจริง ๆ ว่าตอนที่สมองเรากดดันสุดๆ เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น แล้วจะแฮกมันกลับมาได้ยังไง
โอเค งั้นมาเริ่มภารกิจกันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าเราจะไปกู้คืนเวลาที่หายไป อย่างแรกเราต้องรู้จักทีมงานของเราก่อน ในที่นี้ก็คือเครื่องมือในสมองเรานี่แหละใช่ไหมคะ
ไฟฉาย The flashlight
ไฟฉายก็คือการส่องไปที่จุดจุดเดียว
ใช่ครับ
เหมือนเวลาเราตั้งใจอ่านหนังสือในห้องมืดๆ เราจะเห็นแค่ตัวหนังสือ แต่ไม่เห็นอย่างอื่นเลย
เป๊ะเลยครับ มันคือระบบการโฟกัส ที่ทำให้เราเจาะจงกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้แบบสุดๆ ตัดสิ่งรบกวนรอบข้างออกไปหมดเลย ซึ่งมันดีมากนะสำหรับงานที่ต้องการความละเอียดสูง
อืม แต่ข้อเสียก็มี
ใช่ครับ ข้อเสียก็คือบางทีมันก็ดีเกินไปจนเราพลาดเรื่องสำคัญ อย่างเช่นทำงานเพลินจนลืมไปรับลูก
อันนี้จริงเลยค่ะ หรือว่าไม่ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกเตือนว่าต้องไปประชุมแล้ว
นั่นแหละครับอ่าแต่เวลาเราขับรถ เราใช้แค่ไฟฉายไม่ได้นะ ถ้าจ้องแต่ท้ายรถคันหน้าอย่างเดียว
ชนแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ ชนแน่นอน มันต้องมีระบบที่มองเห็นภาพกว้างๆด้วย
ซึ่งก็คือเครื่องมือชิ้นที่สอง
ไฟสูงหน้ารถนั่นเอง
ใช่เลย ไฟสูงหน้ารถนั่นแหละครับ หน้าที่ของมันตรงข้ามกับไฟฉายเลย คือไม่ได้ส่องเป็นจุด แต่สาดแสงไปให้ทั่วบริเวณ เพื่อคอยสแกนหาอันตรายหรือสิ่งผิดปกติรอบตัว
อ๋อ
มันคือระบบระวังภัย หรือ a learning system ที่ทำงานตลอดเวลาทำให้เราพร้อมรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน
เข้าใจแล้วค่ะ เรามีทั้งไฟฉายสำหรับเจาะลึก แล้วก็มีไฟสปอตไลท์สำหรับมองภาพรวม แต่ทีนี้คำถามคือ ใครเป็นคนตัดสินใจว่าจะเปิดไฟไหนตอนไหนคะ เหมือนมีคนคอยคุมสวิตช์ไฟอยู่เบื้องหลังเลย
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากครับ และนั่นคือทีมงานคนที่ สาม ที่สำคัญที่สุด เปรียบเสมือน ซี อี โอ หรือผู้กำกับของทีมเราเลย ผู้เขียนเรียกว่า
นักโยนบอลที่บอกไว้ตอนแรกใช่ไหมคะ The Juggler
ใช่เลยครับ นักโยนบอลหรือ The Juggler
หมายถึงคนที่คอย juggling งานหลาย ๆ อย่างพร้อมกันเหรอคะ
ใช่ครับ มันคือระบบบริหารจัดการหรือ Executive Control ที่คอยตัดสินใจ วางแผน จัดลำดับความสำคัญ และก็สั่งงานเครื่องมืออีก สอง ชิ้น
อือหือ
เช่น ตอนเนี้ยต้องใช้ไฟฉายโฟกัสกับงานด่วนนะ แล้วก็ต้องคอยห้ามใจไม่ให้หันไฟฉายไปส่อง Facebook ด้วย
หัวเราะ
หรือตอนประชุมก็ต้องคอยสั่งให้สลับระหว่างการใช้ไฟฉายฟังสิ่งที่คนพูด กับการใช้สปอตไลท์สังเกตบรรยากาศในห้อง
ฟังดูเป็น ซี อี โอ ที่เก่งมากเลยนะคะ แต่ทำไมทำไม ซี อี โอ ของดิฉันตอนเก้าโมงเช้ากับตอนบ่ายสามโมงเย็นนี่มันคนละคนกันเลยเหรอคะ
หัวเราะ ตอนเช้านี่คือวางแผนทุกอย่างเป๊ะมาก พอตกบ่ายปุ๊บ ซี อี โอ คนเดียวกันนี่แหละบอกว่า การดูวิดีโอแมวน่ารักน่ารักใน YouTube คือภารกิจที่สำคัญที่สุดในตอนนี้
<laughs> เพราะจุดอ่อนสุดๆของ ซี อี โอ คนนี้ก็คือ เหนื่อยง่ายมากค่ะ
ว่าและไม่ใช่แค่เหนื่อยง่ายนะ แต่ยังโดนวางยาได้ง่ายด้วย ซึ่งผู้เขียนเรียกตัวการที่มาวางยา ซี อี โอ ของเราว่า คริปโตไนท์
คริปโตไนท์เหมือนของแสลงของซูเปอร์แมนเลยเหรอคะ
ใช่เลยครับ
แสดงว่ามันต้องร้ายกาจมากแน่ ๆ มีอะไรบ้างคะเนี่ย
มี สาม ตัวหลักๆ ครับ และที่น่ากลัวคือ มันไม่ได้ทำงานแยกกันนะ แต่มันสร้างเป็นเอ่อวงจรอุบาทว์ที่ทำให้สมองเรารวนไปเลย
โห
ตัวแรกสุดคลาสสิกเลยคือความเครียดหรือ stress ครับ
โอ้โห เพื่อนซี้ในชีวิตประจำวันเลยค่ะ ตัวนี้
ใช่ครับ พอเราเครียดปุ๊บ ซี อี โอ หรือนักโยนบอลของเราจะเริ่มรวนทันที คิดอะไรไม่ออก จัดลำดับความสำคัญไม่ได้ เหมือนคนที่กำลังจะจมน้ำแล้วคว้าทุกอย่างมั่วไปหมด นึกออกไหมครับ
นึกออกเลยค่ะ มันคือปรากฏการณ์ deadline ยิ่งใกล้วันส่งงานที่ต้องใช้สมาธิสูงสุด เรากลับหนีไปไถมือถือ
ใช่
ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้เราเครียดกว่าเดิมอีก
นั่นแหละครับ การหนีไปไถมือถือคือผลจากความเครียด และความเครียดนั้นมันก็ไปปลุกคริปโตไนท์ตัวที่ สอง ขึ้นมาทำงาน นั่นก็คือภัยคุกคามหรือ threat ครับ
ภัยคุกคาม หมายถึง deadline นั่นแหละค่ะ
ถูกต้องครับ ในโลกยุคใหม่ภัยคุกคามของเราไม่ใช่สิงโตที่จะมากินเรา แต่มันคือ deadline คืออีเมลจากเจ้านาย คือคำตำหนิ คือความกลัวว่าจะทำงานไม่ดี
อือฮึ
พอสมองของเรารับรู้ถึงภัยคุกคามเหล่านี้ มันจะสั่งให้ไฟสปอตไลท์เปิดค้างไว้แบบสว่างสุดๆ ตลอดเวลาเลย
อ๋อ ทีนี้เราเลยไม่ได้แค่เครียดเรื่องงานแล้ว แต่กลายเป็นคนหวาดระแวงไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันระแวงนี่แหละ
และความรู้สึกระแวง หมดแรงสิ้นหวังนั่นแหละครับ ที่นำไปสู่คลายพิโตไนท์ตัวสุดท้าย
ยังมีอีกเหรอคะ
ครับ อารมณ์ขุ่นมัว หรือ poor moods พอเราอารมณ์ไม่ดีท้อแท้ มันจะไปขโมยไฟฉายของเรามาใช้ในทางที่ผิด
ยังไงคะ
แทนที่จะเอาไฟฉายไปส่องที่งานตรงหน้า มันกลับหันไฟฉายส่องกลับเข้ามาที่ตัวเอง เกิดเป็นการคิดวนซ้ำๆ ย้ำคิดย้ำทำ
เช่น
เช่น ทำไมเรามันแย่อย่างนี้วะ ไม่น่าพูดแบบนั้นไปเลย งานนี้ต้องพังแน่ๆ ไฟฉายของเราติดอยู่กับการฉายหนังดราม่าชีวิตซ้ำๆอยู่ในหัว
โอ้โห เห็นภาพชัดเลยค่ะ มันคือวงจรอุบาทจริงๆ
ใช่ครับ
เริ่มจากความเครียดที่ทำให้ ซี อี โอ รวน ไปกระตุ้นภัยคุกคาม ที่ทำให้สปอตไลท์เปิดค้างจนเราหมดแรง แล้วก็จบที่อารมณ์ขุ่นมัวที่ขโมยไฟฉายไปส่องแต่เรื่องลบๆของตัวเอง
สุดท้าย
สุดท้ายทีมงานเราก็พังหมด ไม่มีเครื่องมือไหนใช้การได้เลย แล้วเราก็หลุดไปอยู่ในโลกของความกังวล
ใช่ครับ และนั่นคือสาเหตุที่เวลา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเราหายไป แต่ข่าวดีก็คือ เรามีทางแก้ครับ
เออ
เราสามารถฝึกทีมงานของเราให้แข็งแกร่ง และทนทานต่อคริปโตไนท์พวกนี้ได้
เอาล่ะ ถึงเวลาของแผนการกอบกู้แล้วใช่ไหมคะ อย่าบอกนะว่าต้องให้ไปนั่งสมาธิบนยอดเขาสักเดือนหนึ่ง
หัวเราะไม่ต้องถึงขนาดนั้นครับ ดรอามิชิบอกว่าเราแค่ต้องวิดพื้นสมองเท่านั้นเอง
วิดพื้นสมอง
ครับ และใช้เวลาแค่วันละ สิบสอง นาที
แค่ สิบสอง นาที ทำไมต้องเป็นเลขนี้ด้วยล่ะคะ มันดูเป๊ะเกินไปหน่อยนะ สิบ นาทีได้เหรอ หรือ สิบห้า นาทีจะดีกว่าไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะเลข สิบสอง นาทีนี้มาจากงานวิจัยล้วนๆเลย เขาเรียกว่าปริมาณยาที่ออกฤทธิ์ต่ำสุด หรือ minimum effective dose
ปริมาณยาที่ออกฤทธิ์ต่ำสุด
ครับ คือจากการทดลองเขาพบว่าการฝึกน้อยกว่านี้ เช่น ห้าถึงแปด นาที อาจจะทำให้รู้สึกดีขึ้นชั่วคราว
อือฮึ
แต่มันไม่พอที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงในระดับเอ่อโครงสร้างของสมองได้จริง แต่พอเป็น สิบสอง นาทีต่อวันทำต่อเนื่อง ห้า วันต่อสัปดาห์เป็นเวลา หนึ่ง เดือน มันคือจุดเปลี่ยนเลยครับ
โห
จุดที่ทำให้สมองของผู้เข้าร่วมทดลอง มีความสามารถในการจดจ่อดีขึ้น และทนทานต่อความเครียดได้มากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเลย
นี่มันเหมือนการกินยาให้ถูกโดสเลยนะเนี่ย แค่วันละ สิบสอง นาที ฟังดูทำได้จริง งั้นเรามาลองฝึกท่าที่ง่ายที่สุดกันเลยดีกว่าค่ะ ในหนังสือเขาแนะนำวิธีตามหาไฟฉายของคุณใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ ง่ายและทรงพลังมาก
โอเค งั้นเริ่มจากให้นั่งในท่าสบายๆ แต่หลังตรงนิดนึงจะได้ไม่ง่วง
ๆ ครับ
จากนั้นก็ค่อยๆ หลับตาลง หรือจะลืมตามองต่ำๆก็ได้
ขั้นตอนต่อไปสำคัญมาก คือการให้งานกับไฟฉายของเราครับ สั่งให้มันไปจับจ้องอยู่ที่เป้าหมายเดียว นั่นคือความรู้สึกของลมหายใจ
ลมหายใจ
ครับ จะเป็นลมที่กระทบปลายจมูก หรือการพองยุบของหน้าท้องก็ได้ เลือกมาสักจุดหนึ่งที่เราสังเกตได้ชัดที่สุด
แล้วก็แค่เฝ้าดูลมหายใจเข้า หายใจออก ไปเรื่อย
ใช่ครับ และอีกไม่นานไม่เกิน สามสิบ วินาทีแน่นอน ใจเราจะลอยไปคิดเรื่องอื่น
ๆ <laughs> มาเลย
เย็นนี้กินอะไรดี พรุ่งนี้ต้องส่งงานนี่หว่า เมื่อเช้าทะเลาะกับแฟนเรื่องอะไรนะ
มาครบเลยค่ะ
และนี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดกันครับ ทันทีที่เรารู้ตัวว่าใจลอยไปคิดเรื่องอื่นแล้ว วินาทีนั้นไม่ใช่ความล้มเหลว
แต่เป็น
แต่มันคือชัยชนะครับ มันคือวินาทีทองที่เราตื่นรู้ขึ้นมา
เดี๋ยวก่อนนะคะ ฟังดูดีในทางทฤษฎีนะ แต่เอาจริง ๆ มันสวนทางกับความรู้สึกมากเลย พอรู้ตัวว่าใจลอยปุ๊บ เสียงในหัวมันจะด่าทันทีเลยว่า เฮ้ย แค่นี้ก็ทำไม่ได้หรอ ไม่ได้เรื่องเลย
ใช่ใช่
แล้วก็รู้สึกหงุดหงิดว่าตัวเองล้มเหลว จะก้าวข้ามความรู้สึกนี้ไปได้ยังไงคะ
สุดยอดคำถามเลยครับ เพราะนี่คือหัวใจของการฝึกจริง ๆ ดรอามิชิย้ำว่าเป้าหมายของการฝึก ไม่ใช่การทำให้ใจไม่ลอย เพราะนั่นเป็นธรรมชาติของสมอง
อ๋อ
แต่เป้าหมายคือการฝึกรู้ตัวแล้วดึงกลับมาต่างหาก ลองคิดภาพตามนะครับ จังหวะที่เราดึงความสนใจจากเรื่องที่คิดฟุ้งซ่าน กลับมาที่ลมหายใจ มันก็เหมือนการยกเวทหนึ่งครั้ง
อือหือ
กล้ามเนื้อสมองส่วนที่ทำหน้าที่บริหารจัดการ หรือนักโยนบอลของเราจะได้ทำงานและแข็งแรงขึ้น
อ๋อ เพราะฉะนั้นยิ่งใจลอยบ่อย ก็ไม่ได้แปลว่าเราห่วย แต่แปลว่าเราได้โอกาสวิดพื้นสมองบ่อยขึ้นต่างหาก
ถูกต้อง การรู้ตัวว่าใจลอยคือสัญญาณว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว และการค่อยๆ ดึงความสนใจกลับมาที่ลมหายใจอย่างอ่อนโยน ไม่ดุด่าตัวเอง นั่นแหละคือการวิดพื้นสมองหนึ่งครั้งสมบูรณ์แบบ
โห
ยิ่งทำซ้ำบ่อยๆ ซี อี โอ ของเราก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถทนทานต่อคริปโตไนท์ได้ดีขึ้นในชีวิตประจำวัน
โห เปลี่ยนมุมมองไปเลยค่ะ จากที่เคยรู้สึกผิดหวังที่ใจลอย กลายเป็นรู้สึกดีใจที่ได้โอกาสฝึกสมองแทน และนี่ก็เป็นแค่แบบฝึกหัดเริ่มต้นเท่านั้นเองใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ในหนังสือ Peak Mind เป็นนายของสมอง ยังมีเทคนิคขั้นสูงอีกหลายอย่างเลยครับ เช่น การสแกนร่างกายหรือ Body Scan เพื่อเชื่อมโยงกับร่างกายตัวเองมากขึ้น
ค่ะ
หรือการฝึกมองความคิดที่ผุดขึ้นมา ให้เหมือนก้อนเมฆที่ลอยผ่านไปบนท้องฟ้า หรือ River of Thought ซึ่งจะช่วยให้เราเป็นนายของสมองได้อย่างสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น
ต้องขอย้ำอีกครั้งว่า หนังสือเล่มนี้ดีมากจริง ๆ ค่ะ ทั้งเนื้อหาที่อิงวิทยาศาสตร์แต่เข้าใจง่าย และการแปลของคุณไอริสา ชั้นศิริ ที่ทำให้เรื่องยากๆ กลายเป็นเรื่องสนุก ต้องขอบคุณสำนักพิมพ์วีเลิร์นด้วยที่นำหนังสือดีๆ แบบนี้มาให้คนไทยได้อ่านกัน
ผมแนะนำหนังสือเล่มนี้แบบสุดหัวใจเลยนะครับสำหรับใครก็ตามที่รู้สึกว่าช่วงนี้ตัวเองขี้ลืมง่าย เครียดบ่อยทำงานไม่เสร็จตามเป้า หรือแค่รู้สึกว่าชีวิตมันวุ่นวายไปหมด
อือฮึ
การลงทุนเวลาวันละ สิบสอง นาทีกับหนังสือเล่มนี้ คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด เพื่อกู้คืนชีวิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่หายไปของเรากลับคืนมาจริง ๆ ครับ
ใช่เลยค่ะ ไปหาซื้อกันได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปเลย ปกสีส้มสดใส มีรูปพีระมิดอยู่ตรงกลาง ชื่อ Peak mind เป็นนายของสมองของสำนักพิมพ์วีเลิรน์หาไม่ยากแน่นอนค่ะ ก่อนจะจากกันไปอยากจะทิ้งท้ายให้คิดกันนิดนึง
เชิญเลยครับ
เรามักจะคิดว่าเป้าหมายของการฝึกสมาธิ คือการทำให้สมองเงียบหรือว่างเปล่าใช่ไหมคะ แต่จากที่คุยกันวันนี้ บางทีเป้าหมายที่แท้จริง อาจไม่ใช่การปิดเสียงสมอง แต่การฝึกที่จะฟังมันให้ดีขึ้นหรือเปล่า
อืม
การเข้าใจว่าตอนที่มันใจลอย มันกำลังกังวลเรื่องอะไร มันกำลังบอกอะไรเราอยู่ เพื่อที่เราจะได้เป็นเพื่อนคู่คิดที่ดีที่สุดของสมองเราเอง
เป็นการปิดท้ายที่ลึกซึ้งมากครับ
สำหรับวันนี้คู่หู เอ ไอ เมาท์หนังสือต้องขอลาไปก่อนนะคะ
แล้วพบกันใหม่กับการเจาะลึกหนังสือดีๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตเราในครั้งต่อไปครับ
และถ้าชื่นชอบการพูดคุยของเรา อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe และช่วยแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ